เราตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ด้วยความหวังที่ว่าขอได้ไหม วันนี้ฝนตกเถอะนะ เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู หมู่บ้านไฮตาก ดินแดนเล็กๆ กับฤดูกาลที่แห้งแล้งที่สุดในรอบปี กับซีรีส์นี้ที่มีชื่อว่า ดินแดนที่ไร้ผู้คน เรารู้สึกว่าการเดินทางมาที่นี่ค่อนข้างที่จะง่าย พอนอนหลับไปแค่ครั้งหนึ่ง ตื่นมาก็ถึงซะแล้ว ภูไฮตากอยู่ในอำเภอภูเรือและอยู่ห่างจากตัวเมืองเลยประมาณ 67 กิโลเมตร และแม้จะต้องขับขึ้นเขาแต่ระยะทางก็ไม่ค่อยคดเคี้ยวมากนัก ถือว่าเป็นการขับรถที่สบายๆสำหรับนักเดินทาง
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ หลังจากที่เรามาถึงที่พักความรู้สึกแรกอะเรารู้สึกว่าภูเขาอยู่ตรงหน้า มันเหมือนภาพวาดเลยอะทุกคนคือเหมือนภาพวาดของศิลปินที่เป็นภาพวาดธรรมชาติที่เราเห็นตอนเด็กๆอะก็จะมีภูเขาตั้งแต่แบบสีจางจนแบบมาถึงสีเข้ม สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวแบบค่อยๆไล่เฉดสีขึ้นมาแล้วก็มีความเป็นคลื่นทะเลอะ
ว่ากันว่าอากาศที่ไฮตากจะมีอากาศเย็นสบายทั้งปี ในส่วนของฤดูหนาวก็จะมีความหนาวเหน็บ แล้วก็ยังมีแม่คะนิงด้วยนะ เป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวน้อยและใหญ่ พร้อมทั้งยังมีโฮมสเตย์หลังเล็กๆ ที่รวมกันอยู่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนหลุดมาอยู่อีกแดนหนึ่งลักษณะเด่นของโฮมสเตย์เนี่ยเขาจะสามารถยืนดูวิวได้แทบทุกหลัง สามารถยืนดูวิวแบบ 360 องศาจากหน้าที่พักได้เลย และภูเขาฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นวิวของประเทศลาวด้วยนะ คนในพื้นที่ได้บอกไว้ว่าก็เพราะความเงียบนี่แหละที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ จริงๆ แล้วที่นี่ก็มีเรื่องเล่านะ การละครั้งหนึ่งไม่นานมากนัก ได้มีชายคนหนึ่งปลูกบ้านไม้หลังเล็กไว้กลางป่าเพียงคนเดียว เพื่อหนีหาความสงบและได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น เวลาผ่านไปไม่มากนัก มีนักท่องเที่ยวได้เดินทางผ่านมา การเดินทางผ่านมาในครั้งนั้น ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าอยากจะมาพักที่บ้านหลังนี้ บ้านไม้หลังเล็กที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาสีเขียวทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่ จึงเป็นที่มาของคำว่าไฮตากแลนด์
อเมริกาโน่ส้มของแท้ต้องเทเอง
แม้ที่นี่จะมีที่เที่ยวไม่มากนะ แต่ถ้าคุณอยากจิบกาแฟ feel คาเฟ่ที่วิวสวยสุดๆ ที่นี่ก็มีนะ ดูเหมือนว่าความหวังเล็กๆ จะเป็นจริงนะ ฝนที่กำลังตกกับพื้นที่อับสัญญาณ มันทำให้เราได้ยินเสียงฝนชัดมากๆ ที่นี่ไม่มีทีวี ไม่มีแม้แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ต และดูเหมือนว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยวแค่กลุ่มเดียวของไฮตากแลนด์ กินหมูกระทะในช่วงเวลาที่ฝนตกอร่อยจริงไหม เป็นช่วงเวลาที่เราได้ยินเสียงย่างหมูจากเตาร้อนๆ พร้อมกับเสียงฝนตกที่กระทบจากหลังคาชัดมากๆ
ไปเลย แล้วยังไงต่อ
พอไม่ได้จับโทรศัพท์แล้วก็รู้สึกเหมือนได้โฟกัส และได้เก็บรายละเอียดกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น และคืนนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งคืนที่เราได้นอนเร็วอีกครั้ง ฝันดีนะ
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
เช้าวันนี้เป็นเช้าที่เราจะต้องกลับบ้านแล้ว ที่นี่เขามีอาหารให้เราทำกันด้วยนะ แต่ถ้า skill การทำอาหารคุณเป็นศูนย์ก็ยังคงพอถูๆไถๆไปได้อยู่ ครั้งนี้จะมีไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอก ถือว่าเป็น basic อาหารเช้าเลยนะ แต่ไฮไลท์ของที่เนี่ยก็คงจะเป็นกาแฟ drip สด เรารู้สึกว่ากาแฟ drip สดเป็นอะไรที่ละมุนมากๆ และอากาศของวันก็จะมีน้ำค้างลงอ่อนๆ อาจจะเพราะฝนตกจากเมื่อคืนที่ทำให้เช้าวันใหม่ เป็นเช้าที่สดใสมากๆ กับบางทีเราอาจจะไม่ชอบฝน เพราะมันอาจส่งผลต่อความรู้สึก แต่ในอีกหลาย ๆ มุมของโลกก็อาจจะมีคนอีกนับหมื่นเฝ้ารอฝนอีกเช่นกัน หวังว่าพวกคุณจะมีความสุขกับการได้ออกเดินทางไปกับเรานะ แล้วไว้ทริปหน้าจะเป็นยังไง แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันอีกนะ
Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Hmm, hmm.